สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้อง มือสันวันดีมือนี่ สิมัดแขนอันคุณแม่หมอน แล้วก็สมมาเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สมมาที่ว่าเคย
สบายดี
เฮ็ดให้แม่เสียมกเสียใจที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะทางวาจาและทางตั้งใจและบ่ตั้งใจอะไรแหละพี่น้องเอ้ยอ้นก็ได้ซื้อขนม ซื้อขนมมาใส่ผ้าขาวแล้วก็ มีน้ำแดง น้ำส้มเนาะประเพณีลาวเฮาเนาะแล้วก็มีเหล้านี่เด้พี่น้อง แล้วก็มีน้ำดื่มเปล่าน้ำเปล่า แล้วก็มีไข่ต้มไข่ต้มมาพร้อมแล้วก็มีไก่ต้มตัวหนึ่ง อันนั้นขนมอีแม่ซื้อเอาให้แม่แต่ง
ลูกหลานมามัดแขนมาขอขมาแม่เด้อพี่น้องเด้
มาขอขมานำ
อ ก็ได้ไก่ผู้โอกบักไง
ไก่แม่ไก่แม่ไก่
มาเนี่ย
ไก่
แม่
ไก่แม่บ่
แม่โอก
อืม
เออ
ไก่แม่ตัวบักใหญ่
ไก่แม่ ตัวบักไง
ไก่แม่หัวสาวเด้นี่กำลังสิไข่
มามัดแขนแม่นี่แหละพี่น้องอ้นกับกาหน้าก็ได้
ยกไว้น้ำบ่อเสียงบ่หรือหมัดอยู่นี่
ขึ้นเทิงพุ่นนะ
เป็นเทิง
ขึ้นเทิงเฮือนเดี๋ยวจะขึ้นไปไข่น้ำแจ้งก่อน
มาอันเฮาก็สิเฮ็ดมาขอโทษขอขมาแม่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดอันให้ยาแล้วกับแม่มอนเฮาบ่ทันได้เฮ็ด
มันยังน้ำด้วยยังนี่
น้ำดื่มแม่นะ
น้ำดื่มเนาะ
เอาใส่เออเอาใส่น้ำผักเขา อืมแล้วก็ขนมเอาหน้าเอ้ยยกขึ้นหน้า ยกขึ้น
ยกเลยเอ้ย สบายดีพี่น้องเด้อโอ้ย
อืมยกไปมัดอยู่เทิงพุ่น
ลบก่อนอ้นคอยสิเปิดนี่ก่อน
ก็สิพากันมามัดอยู่เทิงเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาก็ว่าสิเฮ็ดอันนั้นแหล้วเฮ็ดขึ้นครัวออกไปนี้กว่าจังจงประตูไว้ทางนี้นะแผนการน่ะ
นี่ น้ำมันกันยังสิเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมถานางน้อยไปเอาขี้หมิ่นให้ก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
นางน้อยยังไปเอาขี้หมิ่นให้อยู่โอนสิเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมส่งน้ำ ปีใหม่ปีเหมือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง หลังจากมัดแขนแล้วก็กินข้าวสามัคคีกับไก่ตัวนี้ก็ได้เอาไปซั่วเนาะพี่น้องเนาะ
เออโอเคแล้วก็สวดกิน
จ้าแล้วก็ข้อนั้นข้อขาหนึงไปป้อนลูกชาย
เมื่อแล้วแหละกิน เฮ้ย
ล่างล่าง อืม นี่แหละมัด
น้อยบ่มาบ่คุณไปบอกเพิ่นมาบ่
มัด มัดแขนเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าครับ
บ่บ่ดอก
ไปเฮานี่แหละ ในครอบครัวนี่แหละ สอนให้แม่
อืม แซ่บใช้ได้ขนมมันเนี่ยได้ อันนี้เด้อหยุดเด้ออันหนึ่ง อ้าว
กินแม่
เอาหยุดอีกอันหนึ่งเด้อ
ถ้าเขาถ้าเขานา
โอ้ยผูกแขนกว่า
เอาเดี๋ยวหลายอันอยู่
พี่น้องตอนนี้ก็เช็ด น้ำขี้มิน เด้อพี่น้องเด้อ
น้ำขี้เหม็นทรงแม่เด้อพี่น้องเด้อ
น้ำขี้มินน้ำหอมเลยพี่น้องเอ้ย
จ้า
บ่มน้ำหอมส่งแม่เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่ปี
คิดเอาไว้อย่างไรคิดเอาไว้ ถ่ายนางน้อยค่ะ เอานางน้อยเพิ่นก็อยู่เฮือนแม่มอนคือเก่านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะก็ลงมาเห็ดนี่แหละ
เฮ็ดน้ำหอม
เห็ดน้ำหอม
เสียงก็ว่าเครื่องแบบมันเพิ่นก็มาลิ้นมาหัวเด้อนางน้อยก็เด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้นั่นดอก
มานี่แหละพี่น้องเอ
อื้ม
ยไปใช้บ่ได้ดอก ลูกแม่หมอนลูกสาวหล่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นลูกสาวหล่าแล้วแล้ว
โอ้ยอยู่นะจัด จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้เลย
อันนาเทียนได้สั่ง เทียนหาคู่มาให้เอ้ยดู
อืมกันหาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาวันนี้พี่น้องได้เวลาอันพาควรผูกแขน
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอามาแขนแม่แล้วได้บัดนี้นะ
มายับมาเฮ้ยอันนี้อ้นกับมาสมบัติสมมานแม่เด้อพี่น้องเด้อ มาจับคันน้ำกัน
ลูกหลานมา มัดแขนแม่แม่สมมาแม่
เด้อแม่เด้อสิ่งใดที่เฮาเคยเว้าไปผิดพลาดหยังไปการกระทำโดยวาจาโดยตั้งใจหรือบ่ได้ตั้งใจก็ให้แม่
เป็นเกินเนาะ
อภัยให้ลูกให้เต้าได้อย่าถือโทษโกรธเคืองลูกเต้าได้ นี่เอาสาธุ
อืมเอาอะไรกะ
กะหน้ากะเว้าแน่กะหน้ากะเว้าแน่
ขอมาแม่เฒ่านั้น เอามีหยังกันลวงเกินแม่เฒ่าก็ก็น่าก็ขออันนั้นเด้อ
ขอโทษขออภัยเพิ่น
ขอโทษขออภัยนำแม่เฒ่าเด้อ
ขอโทษขออภัยนะแม่และ
เออบัดนี้ก็ให้เปลี่ยนและปิดเปลี่ยนใจเก่าเอาใจใหม่แล้วลูกเอ้ยบัดนี้ก็ได้
นั่นแหละ นั่นแหละ
สิ่งใดที่ผัวเฮาเว้าผิดพลาดต่อเจ้าก็ให้อภัยให้ได้
อืม เข้ามา
นั่นแหละ
อย่าถือโทษโกรธเคืองกัน
หาสู่กันแล้วก็ ให้มีแต่สิ่งดีๆนั่นละอืม
ได้กับลูกกับเต้า
อืมจังได้กับลูกกับเต้าเนาะพี่น้องเนาะ
อาโหสิให้ลูกให้เต้า
อืม
เด้อแม่เฒ่าเด้อ
เอา แม่ก็อโหสิให้ดีมกดีใจลูกเต้ามาเฮ็ดอันให้แม่ก็ดีใจพี่น้อง
กราบสามเถื่อโลดพี่น้องเอ้ยสัมผะโลดอ้นกันเลยแม่นะ
อืมสิ่งทุกอย่าง ดีใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้มาเฮ็ดให้ก็
กราบสามเถื่อโลด
ให้เขามีแต่สิ่งดีๆแต่นี่ไปปีใหม่ปีเหมือนเนาะให้โชคให้ลาภ
อันนี้ก็น้ำหอมพี่น้องเอ้ย
สิ่งร้ายๆก็
ยับไปด้วยบัดนี้
ทิ้งไปซะที่เบื้องหลังเบื้องใดที่ผ่านมาอิหยังก็ถือว่า ทิ้งไปแล้วเนาะมันตก
เฮ้ยเอาคันชามมา
ไปน้ำน้ำน้ำในไหลไปหมดแล้วละ
ม้วนม้วนนี่
บ่มีหยังแล้วละก็มีแต่สิ่งดีๆแหละเข้ามาบัดนี้ก็ในครอบครัวแม่มอนเนาะ
นี่ เออเออมันยังทรงเนาะผูกแขนก่อนหรอปะ
นางมนนางอ้น ผูกแขนก่อน
ผูกแขนก่อนแต่ทรงทรงจะหลุมก็ได้บ่
เออลงไปสู่ตารางเขา
เออ
อืมจะบ่เปียกเนาะ
อืมอย่าบ่เปียก นี่ก็
ไก่ไก่เฮาเห็นอะไร ใส่จานหรอปะ
ไพ่อันว่างแบบนี้บ่บ่อันนี้ก็จานอันนี้ค่ะ
อีแม่วางหน่อยนี่ เอาไข่ก็ได้เอ้าใช้เลยหน่วยไข่นะ
เอาบ่ เออนี่ใส่กันนี่เป๊ะใส่สิก็ได้นี่ อืมไข่ไก่นี่นี่นี่เด้
อืม อืม
อืม
มา เอาผูกต่อแขนเอากระเป๋ามาดูทางหลัง
อืม ปลูกอีกได้พี่น้องเอ้ย
ใส่แล้วพ่อปลูกใส่อีกพี่น้อง
อืมใส่แล้วยังบ่พออีกปลูกอีก
ให้ร่ำให้รวย
คำคูณเด้
อืม
อให้คำให้คูณนางมนต์กับคำคูณแม่หมื่นหนึ่งเด้อพี่น้อง
โน่น เงินดอลลาร์
อืม
เออนางอ้นกับคำคูณแม่เก้าพันบาทนางมนต์หมื่นบาท อ่าก็ขอให้เงินบาทได้มาเงินดอลลาร์ได้เข้าทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่นี้ต่อไปก็ได้ สิ่งร้ายๆก็ไปนำปีเก่าเนาะสิ่งดีๆก็เข้ามา
นั่นแหละ
เอา
นำปีใหม่เด้
รวมถึง
อ
ให้กอดนี้ให้กอดนี้
เอฟซี นำเด้อพี่น้องเด้อให้
อืม
ให้กอดนี้ดี
อยู่ดีมีแฮ
อืม
กอดเข่าดีกอดเข่าเด้อแม่เด้อให้เจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
งเดินทางตลอดปลอดภัยผู้ใดก็ได้
ให้มันยืนมันยืน
เอฟซีเบิดทุกคู่ทุกคนลูกหลานก็คือกันนั่นแหละ
ให้อยู่เป็นล่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ
อืม
ให้ร่ำให้รวย ให้มีคนหักคนแพงเฮ็ด YouTube ก็ให้มีคนเบิ่งคนแยงตลอดไปเนาะ ให้มี เอฟ ซี มาติดตามหลายๆมีเพื่อนมีฝูงที่ดีให้ได้ผัวเด้
เอาเขามาใส่เนี่ย
อ แม่มอนสิได้ผัว
ให้ได้คู่ได้คอง
แม่ให้ได้คู่ได้คล้องให้มีคนหักคนมักเนาะ
เอาให้พูดกับผูกกับมัน
เอออ้าวสา
สาธุ
ธุ
อืม
อ่าคอยก็จะกราบสามเถื่อ
เอา ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเข่าเด้อแม่เอ้ยให้
อืม อืม
อีแม่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้อย่าเจ็บอย่าไข้ได้
อืม
อยู่เป็นลูกลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานให้ได้เนาะ
แม่น
คนก็บ่มีอันแนวเว้าเว้าบ่ค่อยเป็นปานใดได้พี่น้องเอ้ยอืม
แม่น
มันยืนก็พออยู่มันพอยืนบ่เจ็บบ่ไข้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืมมันยืนมันยืนอายุมันขวัญยืนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้
ก็ให้อยู่
เฮ็ด YouTube ก็ให้พุ่งให้เปี้ยงให้ ให้พุ่ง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 
แม่ก็อยากอยู่น้ำลูกน้ำหลานนา
ร้อยล้านวิว
อยู่นานๆ
น
อยู่นานๆได้
เป็นลมโพลมไทรให้ลูกให้หลาน
ๆจนเห็นตาเมฆได้เมียพุ่นแหละนางลุงได้ผัวพุ่นแหละ
อืม
อ่าสาธุ
เนาะพี่น้อง อืม
อืม อีกบาทหนึ่ง
อ่ะหายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่าเด้อแม่เฒ่าเด้อ อ่ะปีใหม่ก็มาฮอดแล้วเนาะ
อืม
อ่ะให้อยู่ดีมีแห้งได
ปีใหม่แล้ว สิ่ง้ใด
อืม
แนวบดีก็ให้มันหายไปกับปีเก่าเอาปีใหม่เข้ามาให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
หายไปในปีเก่าเนาะ อืม แม่น
อืมให้ถือเลขซื้อเลขก็ให้ถือ
เป็นลมโพ ลมไส้ลูก
เฮ็ด YouTube ก็ให้มีคนหักคน
จ้า
ให้ลูกให้เต้าเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แพง ให้ยอดติดตามหลายๆยอดวิวพุ่งกระจุ
สา
เจ็บอย่า
ย
ธุ
ไข้
ให้อยู่ดีมีแห้งทั้งลูกทั้งเต้านั่นแหละแม่ก็คือกัน
อันนี้ โอนกระมนเฮ็ดอันเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เล่าไผเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เล่า
บ่เฮ็ดแต่ครอบ
เราไผ
ไผเฮ็ด
เฮ็ดแต่ครอบครัวเฮา
อืม
เฮ็ดแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ค่ะ
นี่ก็
อ่า
อืม
บ่แม่นว่าเอ้าคือบ่มีคนมาบ่อันนั้นเฮา
คือเฮาอยากเฮ็ดให้แม่เฮา
เฮาอยากเฮ็ดแค่แค่นี้ว่าสิซะเฮาบ่อยากเล่าไผเนาะ
อืมแม่ลูก แม่ลูกเฮ็ดเฮ็ดเอาว่าซั่นซะลูกมัดแขนเอาแม่สมมาแม่เฮาก็เลยบ่ได้ฮอดผู้อื่นเด้อพี่น้องเออ
แม่ มาบัดนี้เอาน้ำหอมมาบัดนี้
จ้า
อันนี้ก็หาให้แม่มอนให้พร
ลง
เอฟ ซี ก่อน
ส่งอยู่ลุ่มบ่
นี่ก็แม่มอนขออวยพรปีใหม่เด้อหมดทุกผู้ทุกคนทุกแรงเสียแรงใจทุกกำลังใจเด้อ
แม่นข่อยก็อวยพรคือกัน ทุกคู่ทุกคนให้ร่ำให้รวยทุกคู่ทุกคน
เออให้อยู่ดีมีแห้งบุญค้ำบุญสู้เนาะ
ไปไสมาไสกะเดินทางตลอดปลอดภัยทั้งไปและทั้งมาเด้อ
จ้า
แม่มอนมีกินมีอยู่เนี่ยก็ย้อน เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนที่เขามาส่งเขามาเบิ่งคลิปแม่มอนเนาะอืมหมดครอบครัวนี่แหละน้อง
กับเบิดครอบครัวนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
คนน้องอ้นคนน้องมนต์กาหน้าบ่าวเพชร
บุญคุณอันใหญ่หลวง
ทุกสิ่งทุกอย่างบุญคุณอันใหญ่หลวงเลยได้แม่มอนก็
จ้าแม่นแหละ
แม่น
ขอยกใส่เก้าเท่าใส่หัว สิบ่ปะบ่ถิ่มแม่มอนเนาะสิเข้ามาเบิ่งตลอดคลิปใดก็เข้ามาเบิ่งตลอดมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้โชคให้ลาภเด้อคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองการงานให้ราบรื่นเด้อทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคนเนาะแม่มอนให้พรเด้อ เอฟซี
สาธุอ่ะ
ลูกหลานหมดทุกคน ภายในและต่างประเทศเนาะอืม
สาธุ ไปไปส่งน้ำอยู่ลุ่มพุ่นบัดนี้
ลูกเต้าน่ะก็ให้อยู่ดีมีแฮ
สูงใส่กระซ้ำในตก
งหมดทุกผู้ทุกคนก็ให้อยู่ดีมีแฮงอืม
หืม เอาหดมือหดตีนเด้มันเปียกได้ ลงลุ่มพุ่น
ใส่ซ้ำก็เห็นเป็นนี่บ่นี่นะ
ลงลุ่มลงลุ่ม
อ่าลงลงก็ลงไป
อืมไป
อืมปิดซะก่อนแล้วเก็บไปนี่
เอ้ย
เก็บสารนี่อ่ะ
อืม
เก็บสั้น เอาบัดนี้ เอาเด้อกดน้ำหกน้ำหอมให้อีแม่ให้อยู่เย็นเป็นสุข เออ อืม หดแข้งหดขา
อยู่ดีมีแฮงเจ้าก็ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้ลาวน้ำหกน้ำหอม
เออพี่น้องเด้อประมาณเขาเด้อ
ขอจะมาผ่านมาอย่ามาเวียด
อ่า
ออกนี้ไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวพอเอาทีละคนทีละคน
ไป
ทีละคน
จังบ่ญาติกันเออ
อ่า
ได้ทรงบ่ทุกคนนั่นแหละ
ลงทุกคนได้อ่ะลงน้ำ ปีใหม่ไทยสากลพี่น้องเฮ็ด
น้ำหอมเด้อพี่น้องนี่เด้อ
เฮ็ดให้แม่ให้พ่อเออ
มีแฮงคุ้มครอง
ร่างแข้งร่างขาให้เรา
ลูกหลานเด้อ
อืม
เอา
เจ้าให้พร
โอเค
มาแม่มามือก่อนค่อย
สิ่งทุกอย่าง
อืมเอาบัดนี้เฮ็ดจุเจ้าบัดนี้
อืม เอาแม่เอ้ยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เด้ออยู่ดีมีแฮง
อืม
อยู่กับลูกกับหลานเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลาน นานๆ
ดีมีแฮงคือกันเจ้าก็ได้ ให้ถูกหายโศกหายโรคหายภัย
ลูก ลูกเราบักหลายคนมีแต่ข่อยกำลังอดจักเขาไปใช้เบิดพี่น้องเขาคาเฮ็ดเวียกอยู่
หายพยาธิโรคค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาย่านกล้องพี่น้องเลย
นั่งหลาก็บ่แล้วเวียกไปจะได้ไปเอากับบ่
มามาไปเท่ามา
อืม
มาไปนั่น
เอา
อืม
ให้อภัยลูกเต้าได้
ข้าเวียกนั่งหลาก็ได้
เอออย่าให้ลูกมีบาปมีเวร
เอาเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้
เอออย่าให้ลูกมีบาปมีเวรลูกให้เด้อ
ให้บดเวรบดกรรม อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
เฮ็ดหยังก็ให้อัน
อืมอยู่ดีมีแฮงเอา
อืม
เอาเอา
อืม
เสียงหนึ่งอืมอืม
อ่าพอพอ
อืม
ความเจ็บจะได้ความไข่
<laughs> จะเปียก
เรียกเจือ
จะสุมี
อืม
เอา
อ้าวให้อยู่ดีมีแฮงเมื่อทุกผู้ทุกคนนะได้กับบุญคำบุญสู้เนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็
ทุกสิ่งทุกอย่างอืม
แค่นี้แหละคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเฮ้ยมานี่มาถ่ายกันหน้าปกก่อน นางน้อยกดให้เอื้อยเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวเด้อ
หนึ่งสอง โอเค
โอเค
สบายดีพี่น้อง
อ่ะบัดนี้ก็แม่มอนก็ดี